สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเริ่มต้นในการติดสติกเกอร์นะคะ เป็นรถแห่จะเป็นรถแห่ที่จุนนะคะ สูงอยู่ที่ 3.5 เมตร แล้วก็ความยาวจะอยู่ที่ 5.4 เมตรนะคะ เราออกจากตัวเมืองตั้งแต่ 8 โมงนะคะ ก็จะมาถึงที่นี่อะค่ะ ประมาณ 9 โมงกว่าๆแต่ว่าเราจะเริ่มงานตอนจริง ๆ ก็คือช่วง 10 โมง แต่เนื่องจากว่าเส้นแรกอะค่ะ ของพี่เขาติดผิด เพราะฉะนั้นพอเราติดผิดอะค่ะ เราก็คือต้องเริ่มจากข้างหลังมาก่อนเลย คือเราจะไม่สนใจข้างหน้าเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือพี่ช่างจะติดคนเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนเอ็มจะเป็นคนยื่นให้ ซึ่งพยายามจะไม่ให้เขาลงมาจากนั่งร้าน เพราะว่าการขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆอะค่ะ มันทำให้เขาปวดขานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเป็นคนเตรียมทุกอย่างให้นะคะ ไม่ว่าจะตัดเตรียมข้าวเตรียมอาหาร แต่ว่าของเราเองอะค่ะ ตอนที่เราติดนะคะ ก็คืออาจจะมีด้วยความที่อากาศ อีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ มันจะทำให้มันแดดมันมาเนาะ แล้วก็วันนี้คือเขาจะมีการเลี้ยง <laughs> ตรงที่บ้าน ของเจ้าของรถนะคะ ก็เลยทำให้แบบอุปสรรคอีกอันนึงก็คือทำให้เสียสมาธินะคะ ก็คือเขาก็จะร้องเพลงกันนั่นแหละก็กินเหล้าเนาะอ่ะอันนี้ก็คือจะมาทำให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตรงที่ระบายอากาศของรถ คือจริงๆแล้วอะค่ะ ตัวรถเองอะถามว่าตอนติดนะคะ ถาม พี่เขาแล้วพี่เขาบอกว่ามันไม่ได้ยากแต่ว่ามันจะมาช้าตรงที่จุดเล็ก ๆ พวกนี้ค่ะ แล้วก็จะเก็บให้เขาหมดเลยนะคะ ตัวรถจะเป็นเหล็กนะคะ ก็คือตัวนี้คือง่ายตรงที่ว่าเราจะมีแม่เหล็กอะค่ะติดเราก็บอกได้เลยว่า 100%จะเป็นพี่เขาทำคนเดียวเลยนะคะ เราจะไม่มีลูกน้องนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าบางอย่างมันไม่ <laughs> สามารถมีลูกน้องได้เนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเสร็จไปแล้วหนึ่งฝั่งนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นฝั่งที่สองนี่ค่ะนี่เราจะเห็น เริ่มแผ่นที่ฝั่งที่สองนี่คือเราจะใช้เทคนิคก็คือติดทางด้านบนลงมาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดข้างล่างลงไปให้เสร็จค่ะ ที่จริงแล้ว plan ไว้อยู่ที่ประมาณ 2 วันนะคะ แต่ว่าวันแรกเนี่ยได้ประมาณ 90%แล้วค่ะ ก็คือเกือบจะเสร็จแล้ว แต่ว่าพี่เขาบอกไม่ไหวขับรถกลับบ้านในเมืองก่อน เริ่มต้นเช้าวันที่ 2 นะคะ เราจะมาเก็บงานอีกนิดหน่อยค่ะ ก็คือจะเก็บตรงข้างหน้าที่เราจะต้องเปลี่ยนให้เขาแล้วก็ด้านหลังนะคะ แล้วก็ตรงหน้าโหมงนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วพร้อมส่งงานนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ